ต่อสู้การเจ็บป่วยขึ้นมาก็จะไปถ้ำมันจะมีถ้ำอยู่ข้างล่างที่สำหรับเป็นโรงพยาบาลสนามนะคะ มาส่งเสริมเราจะทำเป็น story ของเรื่องการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์เพิ่มในส่วนของ
ภัณฑ์มงมาเก่า เกี่ยวกับความรู้สึก แล้วก็ วิธีการอะไรต่างๆให้กับพวกเรานะครับ เชิญครับ
ประชาชนที่ขาดความรู้นะครับ ยังไม่ค่อยมีความรู้ ส่วนลูกๆที่มีความรู้ก็อาจจะลงไปทำงานในทางประชาชนส่วนบนนี้ครับ ก็มีการปลูกพืชหลายๆอย่างนะครับก็ไม่มีการต่อรองอะไรกับทางพ่อค้านะครับ
อย่างผู้ที่ว่าศึกษา เป็นโนดนะอะไรนะเราทำเป็น สองนะอาจารย์ก็ส่งให้ลูกศิษย์ของเขานะว่าเขาทำยังไงเราจะอยากจะฝากว่าอย่างเลือดชามังกรก็ดี นมก็ดี
ที่ชุ่มน้ำโซน 1A ไม่สามารถ อนุญาตให้หน่วยงานใดนะคะ
ที่เป็นอยู่นะครับ
ขนาดสดๆเหนียวเลย
สำหรับหน่วยงานพัฒนาชุมชน
เขาบอกว่าเนี่ยที่เอาไปทำเป็นสายที่ยิง
พัฒนาการ อำเภอนะครับต่อจากนี้ก็
จะปิดการขายเหรออันนี้เอาเราปิดการขายแล้วเนี่ยอันนี้เหลือตัวหนึ่งที่น้องเขาเมื่อกี้เขามาแล้วก็ให้เขาใส่โชว์ ปิดการขาย
ปี5 ปีเป็นอย่างไร อันไหนที่ทำไม่ได้ทั้ง
ใดนะครับ แล้วก็ไม่มีการบุกรุก รับ แปรรูปจากธรรมชาติของเราที่หรือว่าเป็นโซนๆนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็น
คิดแต่ไม่ทำมันไม่มีความหมาย นะ
อยู่หมู่บ้านนี้เลยอยู่เพราะว่าถ้าเสื้อตัวนี้ถ้าชอบตัวไหนก็
มีเวอร์ชันติดเลยไม่มีรุ่นเลยเนี่ย
แล้วก็ต้องเอามาแจกให้ทุกคนใส่ให้เหมือนกันเท่านั้นเอง
แก้เป็นแก้
เขาขายไหมคะ
แต่เราชอบจะตก กูสิววนใจมัว อะไรบางอะไรก็ทำเหมือนข้างหน้าเลย จะไม่มีแบบนี้ ค่ะ
เอาจริงเขาขายตั้งสอง
เดี๋ยวล็อกแขน มหาดไทยได้ทราบข้อมูลเบื้องต้นนะคะ แล้วก็จะให้
ทีมนะคะ Change for Good เนี่ยถ้าภาษาไทยเราเลยก็คือ ทีมที่เป็นจิตอาสานะคะ เป็นข้าราชการเป็นรัฐวิสาหกิจที่มีจิตอาสาที่อยากที่จะพัฒนาเพื่อการเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะ
เป็นทีม Change for Good ของกระทรวงมหาดไทย สังกัดการไฟฟ้านครหลวงครับ
สำนักงาน
คณะกรรมการมาตรฐานการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นสำนักงาน
นมัสการพระเจ้าและพี่น้องท่านนะครับ
ครับ จะต้องขออนุญาตป่าไม้ก่อนที่จะสร้างได้ทุกๆเรื่องเลยนะครับ
งบประมาณของเราเนี่ยไม่เพียงพอเรื่องที่อยู่อาศัยด้วยนะคะของผู้สูงอายุของ ผู้ยากไร้นะคะอันนี้ส่วนหนึ่งที่อบต.เรายอมรับว่าไม่หนักเท่าไหร่เพราะว่าฝนไม่หยุดก็คือตกต่อเนื่องแต่
ในการแก้ปัญหาโดยใช้ชุมชนได้ใช้พลังท้องถิ่นท้องที่เนี่ยเพื่อขับเคลื่อนเพื่อแก้ปัญหา แต่เราอาจจะมีวิทยากรมาให้ความรู้ระยะต่อไปถ้ามันมีเวที
ครับ ผมขึ้นมายังอาศัยบนนี้ได้แค่2 ปีไม่ต้องทานยาครับมันหายไปโดยปลิดทิ้ง
มันยังไม่ถึงอ่ะมันเหมือนกับว่า พอขึ้นมาแล้วก็ แค่นี้แหละอะไรประมาณนี้
อุตสาหกรรมหลัก
ๆทั้งหมด 25 หมู่บ้าน
ตอนนี้มีสมาชิก 37 คน
ผลิตต้นเลยนะครับก็คือติดปัญหาข้อกฎหมาย
ที่จะส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาแบบ ช่วยเหลือตนเองได้แล้วก็ให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน
มาขออภัยครับ
พอจะตีให้
ลมอะไร
เด็กแน่ๆให้ตีได้อยู่ครับ
นี่แหละ
ที่นั่นต้องมีฝีมือ
จับก็ไม่สนุกเนาะ
ว่าถ้าจะเอาไปโชว์ก็คืออาจจะใช้เหล็กทั่วไป
ส่วนมากใช้งานใช้แหนบแล้วโยนกันครับ